ของยายนี่นะ
ครับมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งยายกรอกบรรจุไอ้ปลาร้าสับนะครับพี่น้องแจ่วบองบ้านเฮานี่แหละครับผมนี่ครับตามออเดอร์ครับมื้อนี้หลายครับเฮ็ดนำบ่ทันเลยครับผมนี่ครับอันนี้ก็ใส่สดๆเลยนะครับพี่น้องอันนี้แม่นใบบักกูดนะครับผมหอมตะไนครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับทำสดๆใหม่ๆนะครับคนมาถาเอาก็เต็มครับ
บอกมันบ่แม่นไป
ส่งลงไปไสเนี่ยครับยายมาอยู่กรุงเทพบ่
อยากจงไปนี่อันนี้ลูกกรุงเทพยายไปขายกระป๋องละร้อยนี่ลูกสาวยายเที่ยวไปนี่ขึ้นมานี่
อืม อ๋อนี่ครับ นี่ทั้งปุกเล็กและปุกใหญ่นะครับปุกใหญ่ก็ใหญ่ครับเด้พี่น้องใหญ่คักอีหลีครับปุกน้อยก็พอกิน
แต่ว่ายายเอาใส่ให้หลายอยู่ตกนี่ก็
ครับ อัดแน่นอยู่ครับผมนี่ครับ
แต่เขาเจ้าบ่ใจหลายปานใดดอกมันละร้อยยายก็เลยให้ใส่หลายไปเลย
นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจหรือว่าอยากได้อยากกินนะครับก็ทักมาได้นะครับพี่น้องทักมาใต้ใต้โพสต์นี่แหละครับผมเดี๋ยวผมสิบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วสนใจก็อย่าลืมนะครับเด้อนี่ครับยายเฮ็ดมือต่อมือเลยครับบ่มีค้างครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ